สบายดีสบายดีเอฟซีทั้งพังาวและทังไทยและตางประเทศเนาะเมื่อนี้ก็ยินดีตอนรับข้าวสูงของสาวรุ่นเมื่อนี้รุ่นกับน้อยก็จะพากันไปเก็บไข่นัุนคนเนาะเพราะว่าเมื่อนี้ก็พาบบเนาะเพราะว่ายันยันไข่มันล้นหน่อยเนาะเพราะว่ามันไก่จะหมดละอีแมบอกว่าอันไปเก็บไข่มาตากแห้งไว้เอาไว้กินในยา้าบ่มเหนียวทุกคนเนาะลองไปเบิงจะได้จกปั่นมือนเนาะอันเอื่อยเอื่อยรุ่นกับไปก่อนลวเนาะ เพิ่นไปก้อนเมื่อกี้ละวรุนกับหน่อยกลับไปนำนี่กับไปเก็บน้ำส่องนะทุกคนเนาะไปเก็บอยู่น้ำส่องไข่หินขึ้นที่ขึ้นที่น,นาไปน,นนะเนาะต้มากันจะไปนำหน่อยพุ่นพุ่นแหลธอยกันมูวนไปกี่ไปกี่ไปกินข้าวเราก,กินแล้วไป <c oughs> ไปไปเก็บไข่ มาตาแข่งเลยนะทุกคนหนาวอ้อโอ้ยยอ้อยจับควายน่อยบ่นี่ทุกคนคอยหน่อยเพื่อนกะจับไหมเพราะว่ามันม uh, ันมี่ช็อโตเนาะคนบกขังเลยมาเอ๊ะเาไว้เอาไว้มามันี่ไหมมี บอกพังนะทุกคนอ่ะตัวนี้เยอะกันเนาะมีตัวเยอะตัวน้อยเพราะว่าตัวนึงเกิดก่อนเนาะทุกคนอ่ะนั่งคึกคักคึกคักเฮ้ยเนี่ยมันหายจับเฉยเนาะทุกคนอาะห่ออ่ะบอกพังเนาะขนเบิึงขนเพือนนี่นี่ค่อยน้อยจับตัวเมยมันได้บอกตวเมยมันจับ เอ้ยเก็บไข่กันเนาะหนึ่งบัวไข่ไปกี่ไปเก็บไข่คนมาเก็บไข่หลายหลายมาหนตจะมาก็ไปนำ บางคนก็มาเก็บไข่บางคนก็มาสนนอ,อ,าาอน, 6, น, 3, น,นนะทุกคนอ่ะกี่ออกมาได้กี่เมื่อวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ซ้่มเพ็ดบุญนะทุกคนอ่ะหน่อยทายวิท่านหมมีบ่ะโอ้ มือก็มีคนมาไล่หลายนะทุกคนเป็นมาเก็บไข่ไล่หลายคนพุน่นอยู่ทางลุมก็สอดนะทุกคนนะเนาะทีมหนึ่งก็มาสอน่นมาสอนกับประมาณจ,จะคนมาสอนเลยมาเก็บไขนะ่เลยเนี่ยนั่นก็เพิ่นมาเก็บไข่นะทุกคนอนะ่ะ นี่หน่อยท่านนี่จุกไข่หน่อยเ้าก็ไปเลาบีงมาเก็บเอาเนาะเก็บเก็บเซบิงเนาะ มาเก็บไข่เก็บได้น่หนาไม่ใช่มาสอนกระไดยอยู่เลยทุกคน เอาไปเอากองดำมาดำมาเอาไข่เนาะนี่ทนน่นได้บ่กโอ้คนมามากหลายๆนะทุกคนเนาะปันมาเข็ดบุญพุด ่อจะพูดยังไงก็น้ารุนอีกนะทุกคนเนาะแต่อยู่ที่ก็มีอยู่นะทุกคนเน,ะนาะคนไลยทุกคนปานเฮ็ดบุญไปไกลยันลูกไห้ท่านาขเขาแก้ขอไข่ไปเห็นยังก็อัดคอนวะแม่ขอบคุณเจ้ปุ๊ตัดขอไข่สักปุ๊นี่ทุกคนอันนี้เพิ่นก็ตัดขอไข่ทุกคนเนาะวุ้ว่าเพิ่อนเอาไปเฮ็ดหยังนี่ การท้าขาเอาไปเด้อน,นี่คนมาจากเนาะอ,อันนี้อันนั้นทุนมาสนอนนะทุนเนาะอันนั้นไปเก็บฟังนเนอร์หรอวะทันเก็บเทานี่กระรอะที่บอททัน ทานในปานึ่งหรอปอคลองกองไม่มาพี่แม

อันนี้คลีนนะ เอา้องยางม,าน <c oughs> มันเนาะเพ้่ลดุนเพิ่งที่ถูกไหมนี่ทุกคนตอนนี้กไ็ไดเด็กได้กระตีนึง่งนะทุกคนออกเก็บเราจะไปไหวอะเนาะแต่เฮียเมย์ไ,ไอยู่เถียงหน้าเนาะนี่จะเก็บ เก็บอก่อนโอ้ดีไซน์ทงอย่างนะทุกคน <Okay. Good. S 1> พ่อตีบัานี้นเป็นมือกงก็ได้จับทุรศได้เลยนะทุกคนเนาะถุงนะี่นะอันนี้ถงุงกเดึอปูน นัดเชือของทัดปีอือกูโดหน่อยปั้ใกันไหมเอออีน่อยโอ้อีน่อยในเดียวปักนตอนนี้กนักก็นี่ทุกคนตอนนี้กลระลาย ตัวมากับไปเกือบไปนาบุโทรลงนี่วะเก็บยี่บอนี่ ไปใส่ก็ไปนะมันนี่ยนะยามันมาอาบเองมันห้ลํลหัวเด้เพื่อนเยพื่อนมันหนาวไปรตรงนัะมาณมันหนาวนี่ดกคนแด้กระตีบนึงมาทุกคนน่ะ นี่จะเก็บไปแล้วก็คือเคยในใบไว้แล้วเราก็จะตากไอ้ที่เห็ดแห้งไว้เนะทุกคนเนาะอันนี้ของนางน้อยอันนี้น่ะเพื่อนด้เต็มกระตีเพื่อนหาก็ได้ซัมหนีทุกคนกระตีบางญ่ขุ่นเบิองแต่กระตีอันนี้เพื่อนกระตีหน้อยเก็บบัดเดียวเต็มเลยคือไปเก็บเอาเพื่อนมันคือหลายกันนะ เก็บเอาไปขายนะทุกคนเนาะเพราะว่ามือเศร้าเขาจ้ามาหลายๆแล้วเขาจอาเก็บไปขายนะทุกคน,น,กน,นออกเกานาะนนบางบางคนกะมาสอนบางคนก็มาเก็บไข่นะทุกคนเพราะว่าช่วงนี้ก็ช่วงโควิดล่ะค่ะไม่มีไผรไปเฮดเบียกหลายเนากะก็มีแต่โศกเก็บผักหาเนอเก็บขอเก็บไข่นะทุกคนช่วงนี้เพิ่นกะบริสุทธิ์องกินหลายมีแต่โศกหาเอาอิงจับมัได้ตี

มันมันฮู้แก่ <laughs> O oh. que é que สำหรับคลิปนี้รุ่นกระขอลาทุกคนไปก่อนฝากทุกคนเข้าไปกดไ like, ลค์กดแชร์กดซับสไคร้ก็เป็นกำลังใจให้รุ่นเห็นคลิปตัว,ต,ว,ต,วตัวไปเด้อพบกันใหม่ในคลิปหนะ้าบายบาย